อ่ะวันนี้ก็ มาชมความ สวยงามครับผม กับฤาษี แร่บางไผ่นะครับผมหลวงปู่จันทร์วัดโมฬีนะครับผม มาดูความสวยและธรรมชาติและเสี้ยนนะครับผม องค์นี้แทบจะไม่ต้องส่องเลยนะครับผมโอ้โหข้างหลังฮะ แทบจะไม่ต้องส่องนะครับผมว่าเป็นพระเก๊หรือพระแท้นะครับผม อันนี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ขยายความละเอียดนะครับผมกับแร่บางไผ่นะครับผม ซึ่งพบเห็นได้ยากมากๆนะครับผม ไม่รู้จะมีใครครอบครองได้ถึงกี่คนนะครับผมแต่ว่า องค์นี้ก็เป็นองค์ แรกในชีวิตนะครับผมที่ได้ครอบครองฮะ นะฮะ มาครับผม ครับเนี่ยนี่คือร่องรอยธรรมชาติของเสี้ยนนะครับผมแร่บางไผ่นะฮะ กับพระร้อยกว่าปีนะครับผมหลวงปู่จันทร์โมลีที่เห็นคราบเขาอ่าเหลืองๆนี่ก็เป็นคราบขี้เบ้านะครับผม ดิน เนี่ย โอ้โหนี่ครับเสี้ยน นี่คือความสวยสุดๆนะครับในชีวิตนะฮะ ข้างหลังโดนอะไรเนาะ นะฮะ ครับ ดูเสี้ยนนะครับผมดูเสี้ยนนะฮะ ดูรอยเม็ดเดือดนะครับผมเป็นผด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 นะครับ ฮะส่องดูดีจะมีเสี้ยนเต็มพวกองค์พระเลยนะครับผม เนี่ย นะครับดินขี้เบ้านะครับผมคราบดินขี้เบ้าฮะ ยังติดอยู่นะครับผมอันนี้แดงๆนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะครับผม เกิดจากองค์พระนะครับ โอ้โหเสี้ยนนะครับผมเสี้ยนเสี้ยน โอ้โหฮะเสี้ยนครับผม อยู่ตามซอกนะครับผมซอกคอฮะ ตรงใกล้ๆกันหนวดฮะดูง่ายมากนะครับผม นะฮะ แร่บางไผ่นะครับผม ก็เป็นหนึ่งอ่ะ ที่พบเห็นได้ยากนะครับผมสมัยก่อนนะครับผม ครูบาอาจารย์ได้หลายท่านนะครับผมที่จะสร้างวัตถุมงคลนะครับผม ก็จะปั้นเป็นพระฤาษีก่อนนะครับผมเพื่อ เป็นเปรียบเสมือนเป็นครูเป็นอาจารย์นะครับผมผู้ที่ประสิทธิ์ประสา วิชาอาคมให้ครับ ก็ถือว่าเป็น ความกตัญญูนะครับผม รู้บุญคุณคนแม้นกับแม้กระทั่งว่า รู้อยู่ว่าฤาษีศีลน้อยกว่า ลูกศิษย์ของตถาคตนะครับผม ศีลสองร้อยยี่สิบแปดนะครับผม แต่ก็เป็นการที่เคารพนับถือกันนะครับผมด้วย ด้วยศีลธรรมนะ ครับ ด้วยศีลธรรมนะครับผม เป็นองค์ครูนะครับผมเป็นบรมครูนะครับผมนับถือกันนะครับผม แต่ฤาษีก็ต้องกราบฮะกราบ กราบพระสงฆ์ฮะกราบพระพุทธเจ้านะครับผม สดินสามพี่น้องก็เป็นฤาษีนะครับผมพระพุทธเจ้าก็ใช้ฤทธิ์ฮะ ใช้ฤทธิ์ ไปสามารถเอามาเอาฤาษีมาบวชได้นะครับผมซึ่งฤาษีสมัยก่อนนะมีฤทธานุภาพนะครับผม มีทิฏฐิมานะสูงมากๆนะครับผม อวดว่าตัวเองอ่ามี มีฤทธิ์นะฮะ มีฤทธิ์นะครับผมพระพุทธเจ้าก็ไปทรมานพระสดินสามพี่น้องนะครับผม ได้มาเป็นอัครสาวกนะครับผม แล้วก็เป็น ได้เผยแพร่พุทธศาสนานะครับผม อันนี้เป็นความเชื่อนะฮะ ครับ ครับ อันนี้ก็เอาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังนะครับผมนี่ฮะคือ แร่บางไผ่นะครับผมอันนี้ฮะโอ้โหความชัดเจนนะครับผม และเสี้ยนนะครับผมขึ้นดีๆนะครับผมส่องดูดีๆเจาะดีๆเห็นชัดเจนไหมครับผม เห็นชัดนะครับผมอยู่ตรงคอตรงซอกคอฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ โอ้โห สุดๆนะครับผมหนึ่งเดียวนะครับผม ใครมีก็ช่วยแจ้งด้วยนะครับผมอ่า ครับเผื่อมีเพื่อนเพื่อนครูบาอาจารย์นะครับผม อาจจะได้ครอบครองฤาษีและบางไผ่นะครับผม ของหลวงปู่จันทร์วัดโมฬีก็ถือว่าเป็นพระที่ หายากมากๆนะครับผม ในการสร้างและมีฤทธานุภาพสูงสุดนะครับผม วันนี้ก็ ขอบพระคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมวันนี้ก็เอาเนื้อหาสาระนะครับผม เอาเนื้อหาสาระเอาความละเอียดนะฮะเอาเนื้อส่องดูฮะครับฮะ เนี่ย ไม่รู้ชัดเจนหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขยายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่านะขยายกี่เท่านะนะ อ่านะครับผมเดี๋ยวผมส่องอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อ เพื่อเห็นสิ้นอ่านี่ฮะ นี่คือขยายสุดแล้วนะครับผม ดูเสี้ยนนะครับผมเสี้ยนนะ องค์พระก็จะเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำเหมือนอ่าฮะเป็นผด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 นะฮะดูครับเสี้ยนขึ้นเต็มองค์พระนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผมแร่บางไผ่ตกแตกนะครับผมตกแตก นี่ฮะเสี้ยนนะโอ้โหสุดๆเลยนะครับผม นี่ฮะเสี้ยน นี่ฮะโอ้โหตรงคอนะครับผม แต่ความจริงก็ส่องดูดีๆฮะเสี้ยนจะขึ้นพวกองค์พระเลยนะครับผมตรงหนวดท่านนะครับผม โอ้โหตานะฮะ นะฮะ โอ้โห ก็ขยายชัดขนาดนี้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับผม อ่ะฮะ ครับผม วันนี้ก็เอา ความรู้ฮะเอา ความเก่าฮะ เอาแร่บางไผ่นะครับผมที่หายากๆนะครับผม มาให้กับเพื่อนๆฮะครูบาอาจารย์นะครับผมได้เข้ามาชมนะครับผม ก็โปรดระมัดระวังด้วยนะครับผมพระแร่บางไผ่ ของเก๊ เยอะมากนะครับผม ของเก๊เยอะมากๆนะครับผม ฮะดูความเก่าธรรมชาติแล้วก็เสี้ยนนะครับผม ก็อ่าผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับก็ให้ ให้องค์พระเป็นคำตอบดีกว่านะครับผม ให้คำองค์พระเป็น ผู้ที่บรรยายนะครับผม นะ นี่ฮะ นะครับผมคาบขี้เบ้าดินค่ะโอ้โห โอ้โห อ่ะนี่ฮะ ผมก็ผมก็ขยายด้วยกล้องโทรศัพท์ได้แค่นี้นะครับผม หวังว่าอ่ะเป็นความรู้นะครับผม แลกเปลี่ยนกันนะครับผม ผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็อ่ะนี่ฮะรอยตัดช่อนะครับผมรอยหักนะครับผม ครับเสี้ยนนะองค์นี้คือสุดยอดของที่สุดแล้วนะครับผมหาโคตรยากมากนะครับผม อ่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณมากผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ครับสวัสดีครับ